Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย Line BK ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟู ตราสันไลฟ์ นมเปรี้ยวบีทาเก้นไลท์แลคโตสฟรี ครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาริ
มาแล้วครับ Hollywood Game Night Thailand นะครับ ปาร์ตี้สุดมันของเราของเหล่าซุปตาร์ทั่วฟ้าเมืองไทยที่ใครไม่มาไม่ได้แล้ว และต้องขอบอกว่าพอเข้าหน้าฝนแบบนี้อย่างเป็นทางการ โอ้โห ข้างนอก ร้อนอบอ้าว แต่คุณเห็นไหมว่า อากาศในบ้านของผมรู้สึกไง ห้องนี้มันเย็นสบายมากเพราะอะไรครับ เพราะผมเนี่ยสั่งเปิดแอร์ Carrier Color Smart เอาไว้ตั้งแต่เช้า เพราะผมรู้ว่าว่านจะมา ผมเปิดเลย แล้วบอกให้ว่าด้วยเทคโนโลยี voice control ที่สามารถสั่งเปิดแอร์ด้วยเสียงเนี่ยนะครับ แม้จะอยู่นอกบ้านคุณก็สามารถสั่งเปิดแอร์ได้เหมือนกัน ผ่านสมาร์ทโฟนก็ได้ เย็นได้แบบไม่ต้องรอนะครับอ้าวออกมาโชว์หน่อยหนึ่ง
โอ้โห
และยังเป็นครั้งแรกของแอร์ที่สามารถเปลี่ยนดีไซน์ได้ตามที่คุณชอบ หรือจะตกแต่งเพื่อให้เข้ากับห้องหรือบ้านของคุณได้เลย เพียงแค่เปลี่ยนถอดด้านหน้าหน้ากากนี้เปลี่ยนหน้ากากผ้าที่หุ้มอยู่ได้นะครับ มีทั้งแบบนี่อยากจะบอกให้ อันนี้นะแบบสีเรียบนะคะ สามารถ PM มาได้เลยนะคะสีนี้แล้วก็จะมีแบบลาย ถ้าเกิดว่าบ้านคุณเป็นลายแบบไหนเนี่ยอันนี้เหมาะกับบ้านไอ้หอยบ้านไอ้หอยชอบลายแบบนี้ อย่างเงี้ย
ถ้าชอบ
มีให้เลือกถึง 30 ลายด้วยกัน เพื่อบ่งบอกความเป็นตัวตนของคุณ ซึ่งทางรายการของเราเนี่ยนะครับ ก็จะมอบให้กับหัวหน้าทีมที่ชนะในเกมนี้ด้วย ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่จะมาวัดกันว่านักร้องสองยุคที่ไม่เหมือนกันเนี่ยจะเป็นอย่างไร เกมต่อไปของเรามีชื่อว่า เพลงเพราะไม่เพี้ยน
เยี่ยมฮะ เยี่ยมเยี่ยมฮะ
คือจริงๆเกมนี้จริงๆจะไม่เอามาแล้วนะเพราะว่าสำหรับนักร้องแล้วมันเหมือนร้องคาราโอเกะมันจะง่ายเกินไปแต่สิ่งที่มันไม่ง่ายก็คือว่าสิ่งที่คุณ
จะเจอตรงนี้
เฮ้ย ทำไมนี่มันเกิดอะไรขึ้น
เนี่ยมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดเวลามาโถ่เอ้
ยนี่ถ้าเกิดว่ากูเอากลับไปเล่นกับลูกนะ
ลูกต้องชอบมาก
เดี๋ยวเหมือนดูหนังทอมแอนเจอรี่เลยเหมือนดูหนังทอมแอนเจอรี่เลย เออนะ
พวกคุณนะครับจะเล่นกันเป็นทีมทีมที่มีคะแนนนำจะได้เล่นก่อน
ครับ
ใครตอบชื่อเพลงถูกวิ่งไปแทนที่สื่อสารกันให้เร็วที่สุดสะสมคะแนนกันไปเรื่อยๆทีมคุณโบเนี่ยที่ผมหันฝั่งนี้ขอโทษนะครับ ทีมเขานำ4-1 ก็เลยต้องให้เขาแบบ attention เขาจะเล่นก่อน
โอเค
นะครับ
โอเค
คุณจะส่งคนแรกที่มาเบิกฤกษ์กับเพลงเพราะไม่เพี้ยนใครครับ
ส่งตัวเองอะส่งตัวเองอะ
โอ้โห เล่นเอง
เพราะว่าลูกทีมเป็นคนบอก
เพราะฉะนั้นเชิญขึ้นมาเลยครับ
โอ้โหส่งตัวเอง
นี่
ได้เพลงเดียวสบาย
เขาอยู่คาราโอเกะตลอด
พร้อม 90 วินาทีเริ่ม
ไปเกิด
มาจ้า
เล่นของสูงบิ๊กแอ
เล่นของสูง
แค่นี้เองแค่นี้เอง
ปากแดงแดงจะ
ไว้เจอได้กัน
ไว้เจอได้กันมาเลยครับ
ตายแล้ว
เป็นจังใดกันนะความฮักเป็นจังใด
คิดฮอดบอดี้สแลม
คิดฮอดมา
ให้นักร้องเขาวิ่งไป หากันจนเจอ
หากันเจอจนเจอ
กินจุ๊บจิ๊บ
กินจุ๊บจิ๊บ
เบนพรชิตากินจุ๊บจิ๊บ
กินจุ๊บจิ๊บ
ฉันเป็นเพียง
ชายคนหนึ่งชายคนหนึ่ง
ชายคนหนึ่ง
คุณมาทำอะไร
มึงทำอะไรอ่ะ
ได้แต่ยิ้ม
ยอมรับความเจ็บปวด
นี่ความเจ็บปวดปะ
ความเจ็บปวดถูกต้องครับ
ถือพรหมจารย์ถือพรหมจารย์
Too much so much
Too much so much very much
โอเค
ใจหนึ่งใจ
จะต้องการอะไร
เบา
ๆเก่งมาก
เป็นแฟนกับฉันกอดคอแล้ว
ต้อง
ใช้แบบไม่รู้
ไปเลยไปเลยไปเลย
สุดๆไปเลย
สุดๆไปเลยเอาไปนุ้ยไป
เป็นแฟน
คนจนต้องทนหน่อยนะ
แกใจคนจน
หมดเวลาครับวางไว้ได้เลยครับสุดยอด
ได้เยอะนะ
ทีมนี้ set standard เอาไว้แบบที่งงมากๆนะฮะแล้วเขาอาจจะให้ตังค์1,000 2,000กับทีมเสียงนะเพราะเพี้ยนน้อยมากเขาได้ไปทั้งหมด 11 เพลง
ว้าว
บวกของเก่าอีก 4 เป็น 15 คะแนน
เดี๋ยวเรามีทีเด็ดครับ
เราเนี่ยจะเล่น 60 หรือ 70 เพลง
ไม่ใช่ครับเราจะขอยอมแพ้เราไปเอาที่นู่นเราจะขอยอมแพ้เราไปเอาที่นู่น
ตรงนี้คุณทำได้พอบอกชื่อเพลงมาปุ๊บใส่เลยใส่เลยอ่ะหัวหน้าทีมครับ
ผมให้อาจารย์
คุณจะมาเบิกฤกษ์เหมือนกันคุณไม่ยอมเขาอย่างเงี้ยคุณหนุ่ม
ไปที่
เปลี่ยนเกมเปลี่ยนรูปแบบถ้าเกิดเล่นเหมือนเขาเดี๋ยวมันจะไม่สนุก
ไม่สนุก
ผมเอาหัวหน้าผมไปก่อนเลยเนี่ย
โตชีริกติ๊กชิโร่
โตชีริก
ต้องมา
สนมาก
พร้อมนะฮะนี่คือชื่อเพลงนี่คือเนื้อเพลง
ครับ
พร้อมแล้วเริ่มครับ
ไม่อยากจะไป
พันทิพย์
พันทิพย์
พันทิพย์มา
โซ่ไปเลย
ขอโทษทีที่ไปชอบคน
ลวงถ้าไม่ทวงเห็นจะแย่หนูไม่รู้
หนูไม่รู้
หนูไม่รู้
ต้องเอาฮุกสิ
บอกว่ารัก
สักนิด
สักนิดสักนิดมาครับเร็วเร็วเร็ว
ยินดีที่
ไม่รู้จักไม่รู้จัก
ที่ไม่รู้จัก
อยาก
เป็นตุ๊กตาหน้ารถ
ตุ๊กตาหน้ารถมา
ไม่ว่าเธอจะเคยเป็นใคร จะผ่านอะไรมา
คนของเธอ
คนของเธอถูกต้องครับมา
โอ้
เป็นวงกลมวงหนึ่ง
วงกลมวงกลม
วงกลมถูกต้อง
ยังอ้างว้างยังเสียใจ
เหลือเพียงแต่ความเงียบ
เหงายังคิดถึงวันที่ผ่าน
วันที่มีแต่เรา
เพลง
เพลงอะไรเพลงแม่
แล้ว
ยังคิดถึง คุณแม่
เร็ว
ก็เวลาที่ผ่านมา
เปิดตาแต่ไม่ใจ
อะไรไม่รู้อะไรแค่หลับตาแล้ว
หลับตา
หลับตาหลับตา
เราทนจนกว่าเธอได้ที่ดาที่ดา
นี่เดียว
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้
อีกแล้วใจ
ไม่ได้ใช่ไหม
พิเศษลาตีพิเศษลาตี
Music Lover
Music Lover
Music Lover
เฮียอะไรล่ะ
ต้องให้ลูกช่วยไง
โอ้อย่างนี้ต้องลา
ออก
หมดเวลา
ต้องให้เด็กๆช่วย
คุณวิลลี่
เพลงตัวเองยังงงเลย
คุณวิลลี่ ผมขออะไรอย่างได้ไหม
ได้
ผมอยากประนามผู้หญิงอยู่คนหนึ่งผมอยากประนามผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง ร้องไปครึ่งเพลงยังไม่รู้อีกว่าเป็นเพลงตัวเอง จนคุณเนี่ยจะเอาเนื้อจะเอาชื่อเพลงแทงตายอยู่แล้ว
เขาได้
แล้วเพลงนั่นน่ะร้องซะยาว
คุณก็ได้11เหมือนกัน แต่ว่าคะแนนสะสมมีแค่1เพราะฉะนั้นคุณตามอยู่12 ต่อ 15สำหรับผู้ชนะในเกมนี้นะครับซึ่งคะแนนเนี่ยนะครับของคุณโบเนี่ยคะแนนรวมแซงไป เพราะฉะนั้นเอาแอร์ออกมาให้คุณโบครับเชิญตรงนี้
ได้แอร์เว้ย
อย่างที่สัญญาไว้ผู้ชนะในเกมนี้รับไปเลยนะครับแอร์สุดล้ำจาก Carrier รุ่น Color Smart อันนี้จำนวน1เครื่องนะครับ Carrier Color Smart ล้ำให้สุดกับที่สุดแห่งดีไซน์ ถึงเวลาและที่พวกคุณจะได้เห็นอาณาจักรใหม่ของผม ที่ยิ่งใหญ่มากๆเดี๋ยวกลับมาดูสักครู่เดียวครับ
เพลงเพราะไม่เพี้ยนนะคะเป็นเกมที่สนุกมากไม่อะไรก็ไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่องเลยนี่ถ้าไม่ได้พี่ว่านกับพี่นนท์มาช่วยนะคะป่านนี้ทีมหนูแพ้ไปแล้วนะคะขอบคุณจริงๆนะคะพี่หนุ่มตามไม้ทันนะคะ